สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาผัดกะเพราหมึกกันทุกคน
อ่ะ พริกสด
หมึกตัวใหญ่มากเลยทุกคน
6 โลอะ
หมึกกล้วยใหญ่นะ บรรยากาศในสวนครับทุกคน ไม่มีฝนแล้ววันนี้ ทำข้าวกินในสวนกันทุกคน ลมเย็นๆเลย นี่อากาศแจ่มใสครับ ท้องฟ้าแจ่มใสขาว ลำไยก็เก็บได้ทุกคน พวงสวยๆเลยเนี่ย เก็บไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเก็บอีกอาทิตย์หน้า ปลาหมึกกล้วยตัวใหญ่มากเลยมัน หมึกกล้วยตัวใหญ่เลย หาข้าวกับปลาทานพร้อมกันนะครับ
ใส่ซีอิ๊วดำไหม
ใส่หน่อยซีอิ๊วดำหน่อย
ปลาร้า
ปลาร้าไม่ใส่ครับ ไฟแรงๆเลยนะ เอาครับ หาข้าวปลากินพร้อมกันนะครับทุกคน ครับ บรรยากาศครับ ภายในบ้านสวนเราครับทุกคน ต้นหูกระจงกำลังสุกเขียวเลยทุกคน นั่งเล่นกันในสวนนะ กลางวันที่อื่นร้อนที่เราก็โอ้โหเย็นสบาย แม่ก็นั่งอยู่นะครับ ดูโทรศัพท์
พอแล้วนะ สุกแล้วนะ
ครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปทานพร้อมกันนะครับ ใส่ใบกะเพราปิดท้ายทุกคน จัดโต๊ะทานพร้อมกันนะครับ โอ้ สวยๆทุกคน ตักจัดจานกันเลยทุกคน อื้อหือ ไงครับ
เกือบโล
คนเตรียมเลยครับ หาข้าวกับปลามาทานพร้อมกันนะครับ ตัวใหญ่นะครับ มาครับ ไปเลยครับ ทานกันเลย ลมเย็นๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาครับ ทานข้าวด้วยกันครับ กะเพราปลาหมึก หมึกกล้วยทุกคน ชิมน้ำก่อนเลยทุกคน หมึกตัวใหญ่มาก มาครับ ทานข้าวในสวนกันเลยครับทุกคน มาครับ ลำไยสวนหวานเจี๊ยบ หมึกกล้วยใหญ่จริงทุกคน หายาก คำใหญ่เลย
ยาวยังขนาดนี้อยู่นะ แต่มันยังฝักเล็กอยู่อะ
สุดยอดเลยทุกคน อร่อยมาก สดมาก ผัดใส่พริกอ่อนนะ อร่อย พริกอ่อนก็จากสวน ปลูกเอง ในสวนมีหมดทุกอย่าง เผ็ดดี มีสวนลมเย็นๆ ด้วย ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ที่อื่นหนาวหรือยังเอ่ย เชียงใหม่ตอนเย็นๆ เริ่มหนาวแล้ว อย่างลูก ฮะ อย่าเข้ากล้องกะ มาเดี่ยวเอง ใช่ป่ะ เดี๋ยวอย่าเข้ากล้อง อย่างเดียวเนี่ย มาครับ อร่อยจริงทุกคน มา
กุญแจอะไรเนี่ย แม่เก็บได้ ไม่ใช้แล้วมั้ง เยอะเกิน
ราดไปเลย ไม่ใหญ่ทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ